ปลดล็อกออกมาเลย มาแล้วครับนี่ครับฟ้าผ่าและมันขึ้นมาแล้วครับ โอ้ my god เจ้า Dwumrohl Super Natural Element ครับ โอ้โหตีกองใหญ่เลยนะน้องๆนี่มันเป็นเหมือนกับ นก ฮูกหรือเปล่า เอาละจ้า ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ pjibgamer นี่ครับผมกับด่านนี้ครับ Wublin Island นั่นเองครับผมตอนนี้นะครับเมืองวับนะครับพี่จิ๊บวางเต็มไปหมดเลยนะคือปลดล็อกแบบไม่ได้นะครับ เพราะว่าพี่จิ๊บไม่ได้ตั้งใจจะทำนะ คือวางเอามาเพื่อจะ zap monster นะครับในช่วงก่อนหน้านี้ที่พี่จิ๊บเอ่อพยายาม breed พวก monster เก่งๆนะครับ แล้วก็เราไม่รู้จะเอาไปเก็บไปที่ไหนนะก็เลย ส่งมานะครับ zap มาที่เมืองนี้หมดเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ปลดล็อกนะครับ แต่มีตัวหนึ่งนะพี่จิ๊บอยากปลดล็อกมันนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบว่า เออเก่งนะครับ มันเป็นตัวเก่งแล้วก็หายาก แล้วก็หายากเลยนะ เป็น monster ที่เป็นเหมือนกลองนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ นี่นะเหลืออีกหกวันนะน้องๆนะ คือพี่จิ๊บก็ใส่มานะครับ ตอนนี้นะครับมีทวีเดอร์สี่พอเบอรี่น็อกกินเนี่ยพวกนี้คือเกือบครบนะโบกาด เชลบีดมีหนึ่งตัวนะครับโคริสเตอร์ยังไม่มีสักตัวดิสศูนย์นะครับ อ่าริปริปมีอยู่สองตัวนะครับเอ็นเบิร์ชมีอยู่หนึ่งตัวนะครับเอ่อโทจัมเมอร์เจ็ดแมมมอสแปดเต็มแล้วนะครับริดดิ้งครบแล้วชัมพายครบแล้วนะครับปอมปอมครบแล้วคองเกอร์ครบแล้วสครับครบแล้วอ้าวมีโอกาสนะครับ แต่นี่ monster ระดับสูงเลยนะของ monster สีธาตุของเมืองแรกนะครับ เมืองแพลนส์นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเมืองเอิร์ธ นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเมืองเอ่อโคนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นอันนี้ Water Island นะครับ นี่น่าจะเป็นเมืองไฟหรือเปล่าจำไม่ผิดนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าจำผิดขออภัยดีนะครับผม ก็ตอนนี้เหลืออีกนิดเดียวเองนะพี่จิ๊บเหลืออีกเวลาอีกหกวันนะครับ ที่ยากๆก็คือเจ้าพวกนี้แหละเชลบีดคอริสเตอร์ยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับดีสนะครับ ริฟแล้วก็เอ็นเอ็นบรัสนะครับเอ็นบรัสก็ เมืองแรกเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับพี่จิ๊บก็จะ ไปที่เมืองมิลเลอร์นะครับตอนนี้พี่จิ๊บมีเมืองมิลเลอร์แล้วนะพี่จิ๊บก็จะเข้าไปที่เมืองมิลเลอร์นะครับ เพราะว่า เรา breed ได้เอ็นบรัสมานะครับเว็บ นี่นะ โอเคเราได้ เอ็นบรัสมานะครับ เราก็จะ zap ไปเลยนะน้องๆอ่าเจ้าตัวนี้นะ เว็บ นี่นะครับได้มาแล้วนะน้องๆ เอ็นบรัสตัวไหนน้องก็จำได้ไหมนะครับ ตัว นี้นะ เจ้ายักษ์นี่นะเออเจ้ายักษ์ตัวนี้นะครับ ที่ breed ยากๆแหละครับอ่าพี่จิ๊บก็จะ breed อีกรอบนึงนะ อ่าวิธีการ breed มันก็คือ ใช้ Pummel ก็ได้ครับ Pummel นะครับ เอ่อพี่จิ๊บยังไม่มีนะ Pummel อยู่ไหนว่า Pummel จะใช้โบกาดก็ได้นะครับ โบกาดก็ได้นะ ถ้าโบกาดก็โบกาดกับน็อกกินนะครับ ลองดูนะ มันจะสี่ธาตุครบพอดีเลยนะครับ ปั๊บจะติดอยู่ไหม อ้าว ได้อีกแล้วครับ นี่แหละครับ โอ้โห ติดง่ายติดได้นะครับ เจ้า เอมเบอร์ส นะครับ อืม โอเค ตอนนี้นะครับ เราก็จะไปไล่ breed monster เก่งๆของแต่ละเมืองนะน้องๆนะ เพื่อจะปลดล็อกเจ้าตัวนี้ให้ได้นะครับ ดูนะ เอ่อ เมืองแพลนส์นะครับ เมืองโคเนี่ย เมืองโค มิลเลอร์โคเนี่ย พอดีว่าพี่จิ๊บเพิ่งสร้างนะ ก็เลยยังไม่มี เราต้องกลับไปที่เมืองหลักนะครับ เอ่อ เอ่อ เรากลับไปดูวับเล่นหน่อยนะ วับซินนะครับ ตอนนี้นะครับ เอ่อ ข้างหลังนี้นะ เรากลับไปดูอีกทีนะ เมื่อกี้ Enbrush เราได้แล้วเนาะ เอ่อ นี่ครับ พอดีเลย Enbrush ก็จะครบแล้วนะครับ เอ่อ สำหรับ quest นี้ก็น่าจะครบแล้วแหละ เรากลับไปที่เมืองที่หนึ่งก่อนก็ได้ครับ แบบ แบบนี้นะ โอเค เมืองที่หนึ่งตอนนี้นะครับ โอ้โห เพียบเลยนะ ก็ breed ไว้นะครับ เต็มไปหมดเลยนะน้องๆ อื้อหือ เยอะไปหมด โอเค เมืองหนึ่งเราน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะ อ่ะ เมืองถัดไปครับ โคไอซ์แลนด์นะ เราต้องไป breed เจ้าดิสนะ เจ้าดิสนี่ก็แอบยากเหมือนกันนะครับน้องๆ breed ยากเหมือนกันนะ เอ่อ แป๊บไปได้ไหม แป๊บไปครับ นี่นะ เจ้าดิส ถ้าใช้พอตเบลลี่ไม่ได้ก็ลองใช้ตัวอื่นดูนะครับ เอ่อ อาจจะเป็นเจ้า ทรัมไพก็ได้นะ ทรัมไพน่าจะคู่กับ ดูธาตุนะครับ ลม ใบไม้ น้ำแข็งนะครับ ก็ต้องเป็น ธาตุน้ำนะน้องๆนะ โทจาเมอร์นะครับ คู่กับทรัมไพนะ ดูซิจะติดไหมเจ้าดิส อ่า ติดแล้วครับ โอเค มหกรรมติดนะครับ ตอนนี้ พี่จิ๊บก็ติดรัวๆเลยนะ อ่า เราก็จะได้เจ้าดิสมาอีกตัวหนึ่งนะครับ และเมืองถัดไปนะครับ Air Island นะ เออ เมื่อกี้พี่จิ๊บพูดตัวอะไรผิดหรือเปล่าวะ อ๋อ เจ้าริส เจ้าริฟนะครับ อยู่ Air Island นะ อ่า ตอนนี้เรามีแป้งโกะนะครับ แป้งโกะเหรอ อ่ะ แป้งโกะไปก่อนก็ได้ครับ ทีนี้ถ้าเราไม่เอาแป้งโกะเราจะเอาตัวอะไรนะครับ อ่า เจ้าริฟเนี่ย อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะ ลม หิน น้ำนะครับ คู่กับ อืม อ้าว เจ้าตัวน้ำแข็งไม่มีว่ะ โอ้ my god อยู่ในนี้เปล่า มามอส ชิวี่ ลงมาฮะ โอเค ให้เราขอดู โอ้โหเหลืออีกหนึ่งโอเค พื้นที่จะเต็มแล้วนะครับ เราจับเจ้า นี่นะสครับนะครับสครับคู่กับ แมมมอสนะ ดูซิว่าจะได้ไหมเจ้าริฟ อ้อไม่ได้ครับ ได้สตรังนะ โอเค ไม่สำเร็จนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้ monster ที่เป็นหลักๆของเมืองเลยนะ แต่ละตัวนะครับ เชลบีดเราได้แล้วนะน้องๆ นี่เชลบีดนะ เราก็ส่งเชลบีดไปเลยครับ zap ไปเลยนะ ครับ zap ไปหาเจ้านี่เลยนะ โอเค อ่า นะครับ เราก็เอาเชลบีดอีกตัวนะน้องๆ เชลบีดอีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้เจ้านี่เพิ่งไม่ติดนะสครับมาเราจะเปลี่ยนเป็นพัมเมลบ้างนะ ถ้าเป็นพัมเมลก็ต้องคู่กับทวีเดอร์นะครับ จะได้เจ้าทวีเดอร์อยู่ไหนวะ เอาทวีเดอร์ดันไม่มีอีก เออ <laughs> ทวีเดอร์ไม่มีงั้นหรือ เอ่อ ถ้างั้นก็เป็นเจ้าโอ้น็อกกินมีแต่น็อกกินอย่างเดียวครับ เวรกรรม เดี๋ยวนะ อันนี้มีป่าวะเนี่ย อ๋อ นี่ไงทวีเดอร์ เก็บก่อนนะครับ เก็บสิบตังค์ก่อนนะ เดี๋ยว พี่จิ๊บโลภเก็บตังค์ก่อน อ่า อาจจะย้ายเจ้าตัวน็อกกินเข้าไปก่อนนะ แกนี่ทำไม่สำเร็จบ่อย เดี๋ยวฉันจะต้องย้ายแกเข้าไปก่อน เช็คอินเข้าไปครับ แล้วพี่จิ๊บจะเอา เจ้า ทวิตเตอร์ออกมานะ นี่นะครับ อ่ะ เราจะใช้ อุ้ย เราจะใช้นี่นะครับ เจ้า Tweedle นะ เจ้า Tweedle กับเจ้า เอ่อ พัมเมลนะ ดูนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ เชลบีด หนึ่ง สอง สาม เชลบีด ไม่ติดนะ อืม เวรกรรม <laughs> โอเค บ๊อบเป็นอย่าง บ๊อบเป็นอย่าง แต่ว่า ลองดูนะครับว่าเชลบีดใช้กี่ตัวนะ กลับไปดูที่วัคซีนนะครับ คืนนี้จะยาวหน่อยนะน้องๆ พี่จิ๊บต้องหมุนไปหมุนมานะ <laughs> อ่า เชลบีด เชลบีด อ๋อ เชลบีดเรามีสองเลยครับ ไม่เป็นไรนะ รอได้ แต่ว่าคอริสเตอร์นี่นะครับ ตัวนี้นะ ยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับ พอดี เมืองพี่จิ๊บไปดันติด monster อยู่ในเลยเอาลงไม่ได้นะครับ โอเค ก็ Cold Island แล้ว Air Island แล้ว Water Island ก็ไปแล้ว ก็ Earth Island นะครับ พี่จิ๊บอาจจะผิดนะ เมื่อกี้นี่พูดผิดนะ เอ่อ เจ้านี่หรือเปล่าวะ คอริสเตอร์ น่าจะได้แล้วมั้งครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะ breed เราจะ breed นะครับ ให้ครบนะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาปลดล็อกกันเลยนะครับ พี่จิ๊บคิดว่าพี่จิ๊บน่าจะสามารถทำได้สำเร็จนะ เพราะว่า ยังเหลือเวลาอีกตั้งหกวันนะครับ แล้วก็ของก็ใกล้เต็มหมดแล้วนะ เออ เหลือคริสเตอร์ที่ยากนะครับ อ้อ เจ้าดิส เจ้าดิสก็ยังไม่ได้สักตัวเลยนะ เพิ่งจะได้หนึ่งตัวนะครับ เจ้าดิส โอเค ตัวอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาเลยนะ คิดว่าน่าจะได้นะครับ ฟิลก็ได้นะครับ ถ้าฟิลตอนนี้ใช้สามร้อยหกสิบ diamond นะครับ แต่จิ๊บพี่จิ๊บยังจะไม่ฟิลนะ เออ ถ้าใกล้ใกล้หมดแล้วมันหาไม่ได้จริงๆ น่าจะฟิลนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ฟิลนะ โอเค ประมาณนี้ครับ อีกหกวัน โอ้โห มีเวลาอีกเยอะเลยน้องๆ พี่จิ๊บจะ breed ให้สำเร็จนะครับ เจ้าตัวนี้นะ ชื่ออะไรวะเนี่ย เอ่อ แกชื่อ อืม อ่านว่าอะไรเนี่ย ดัม Dwumrohl นะครับ อือหือ เป็นคลาส Super Natural นะ โอ้โห ขายได้หนึ่งล้านเลยนะครับ เอาเลยครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันดูนะ โอเค ส่วนตัวอื่นพี่จิ๊บจะ breed ได้ไหม เดี๋ยว breed ตามกันไปเรื่อยๆเลยนะครับน้องๆ อือหือ ก็แต่ละตัวนะ ถ้าจริงๆตัวนั้นน่ะยากยากยากสุดแล้วมั้งครับ ตัวพวกนี้ก็ไม่น่าจะยากแล้วนะ พวกนี้ก็ไม่น่าจะยากแล้วนะ เออ นะครับ นี่ก็ไม่น่าจะยากแล้วนะ เนี่ย โอ้ นี่ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะ โอเค ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามวับ Wublin Island กันอีกทีนะครับผม คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเรา warp มาเจอเจ้านี่เลยแล้วกันนะครับ โอเค จัดไปให้น้องๆ เดี๋ยวมาเจอกันนะ เอาละครับ เราก็กลับมาที่เมือง Wublin นะครับผม ตอนนี้นะ พี่ชิปก็ได้ทำการ จะปลดล็อกเลยเหลืออีกสองชั่วโมงนะครับ เจ้า นี่นะ ชื่ออะไรนะ เอ่อ ดัม Dwumrohl นะครับ Dwumrohl นะ เหลือเวลาอีกสองชั่วโมง ซึ่งพี่ชิปไม่สามารถนะครับ ไม่สามารถนะ เอ่อ ไม่สามารถ ทำต่อไปได้นะครับ เพราะว่า เหลือเจ้าคริสเตอร์นะครับ ปิดยากมากเลยนะ ใช้เวลาหนึ่งวันนะครับ มันทำไม่ทันนะครับ นี่นะครับ เราใส่ไปนะครับ Twitter Probably สี่ Twitter สี่ Knockin แปด Tojammer แปด Mammoth แปด Reading สี่ Trumpy สอง Pom Pom สี่ Conquer สี่ Scrub สอง Embrace Embrace สาม Rip สาม นะครับ Dis สาม นะครับ Shelby สาม และ Chorister สาม ครับ ทำไม่ทันนะน้องๆ มัน breed ยากแล้วพี่ชิปมัน breed ทีหลังนะครับ มันก็เลยไม่ทันนะน้องๆ เพราะฉะนั้นเราต้อง fill เข้าไปนะครับ และเวลาการ fill ใช้เพชรสามสิบครับ diamond นะครับ ซึ่ง diamond พี่ชิปหมดพอดีครับ เหลือแค่สิบนะครับ พี่ชิปต้องเติม diamond เข้าไปนะครับน้องๆ โอ้ my god กำลังเซลล์อยู่พอดีครับน้องๆ เออพี่จิ๊บควรจะเติมแบบแบบไหนดีนะ อาจจะเติมแบบ เติมแบบชิวๆด้วยวะ ว่าเติมแบบนี้ตอนนี้จะไม่คุ้มเท่าไหร่นะ มันจะมีแบบคลิกแบบได้สองเท่านะตอนนี้ มันไม่ถึงสองเท่ามันเป็นแค่หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพชรมันจะหายไปประมาณ ถ้าสองเท่าของตัวนี้ก็คือพัน พันหนึ่งร้อยนะครับ หายไปเกือบร้อยเพชรเลยนะน้องๆนะ ถ้าเติมตอนเนี้ย เป็นร้อยเพชรเลยนะครับ เออ เพราะฉะนั้นพี่จิ๊บ จะต้องการแค่สามสิบไหม ต้องการแค่สามสิบเพชรนะครับ อืม เราควรจะเติมแบบไหนดีนะครับ เออ ถ้าเติมแบบนี้ ก็หกสิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยสี่สิบ เออ แบบนี้คุ้ม คุ้มสุดนะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ ยังไงก็ต้องเติมแบบนี้หรือนะครับ เออ มันจะคุ้มสุดนะ
Three days later.
เอาละครับ จากการชั่งใจของเรานะ พี่จิ๊บก็ได้ตัดสินใจนะครับ ในการที่จะซื้อแพ็กเกจที่สองนะครับ คือแพ็กเกจนี้นะ สามร้อยห้าสิบสองเพชรนะครับ เพราะถูก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเราไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้เพชรเยอะขนาดนั้นนะจ๊ะน้องๆ เราใช้แค่สามสิบนะจ๊ะ เออ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาปลดล็อกเจ้านี่แล้วนะ เออ เจ้า Dwumrohl นะครับ Dwumrohl นะ โอเค ในการใช้เพชรสามสิบนั้น ฉันจะต้องเติมนายเข้าไปและนายก็จะออกมาเป็น ตัว Dwumrohl ให้กับฉัน เอาละครับ ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ สามสิบ นะ คอริสเตอร์นะครับ สามสิบ เพชรนะ เราก็จะปลุกเจ้า Dwumrohl ให้ฟื้นขึ้นมามีชีวิตนะครับ ในเมืองวับส์ ลิสไอแลนด์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แกปลดล็อกออกมาเลย มาแล้วครับ นี่ครับ ฟ้าผ่าและมันขึ้นมาแล้วครับ โอ้ my god เจ้า Dwumrohl Super Natural Element ครับ โอ้โห ตีกองใหญ่เลยนะน้องๆ นี่มันเป็นเหมือนกับ นก ฮูกหรือเปล่า ที่มี เท้าแบบประมาณรอบตัวแล้วก็มีเขาเขาแพะด้วยนะ โห ตีกองใหญ่เลยนะครับ น้องๆฟังดิ โอ้โห มาแล้วครับ น้องๆ อย่างเท่เลยว่ะ ดูครับ เป็น common ตัวที่สองนะ นี่ครับ มาแล้วครับ มือกลองของเรา อ้าว ตัดคาบข่าวพิเศษมาครับ โอ้โห เมื่อกี้มีข่าวพิเศษตัดคาบรายการครับ อยู่ดีๆครับ โอ้โห มันล็อกอินใหม่เฉยนะครับ และแล้วเราก็ปลดมาแล้วครับเจ้า Dwumrohl นี่ครับ โอ้โห มันมีกี่มือกันแน่ โอ้ สี่มือนะน้อง อื้อหือ ดูดิ หกหรือเปล่าวะเนี่ย แอบมีมือข้างหลังมาเนี่ย โอ้โห ดูดิ ตีกอง อื้อหือ ดูการโซโล่กองครับ อือหือ ป๊อกป๊อก อื้อหือกองนี้มีไว้ทำไมเอ่ย ไม่ตีสักที ยังไม่เห็นมันตีนะ กองดาวเนี่ย เออ มีไว้ทำไมวะเนี่ย อ๋อ ตีละตา ตีละ ตีละ เป็น snare นะ กองเนี่ย snare นะ อ่า แบบนี้ แจ๋วไปเลยจ้า ในที่สุดเจ้า Dwumrohl นะครับ พี่จิ๊บใช้เวลา โอ้โห นานนะน้องๆกว่าจะ Breed มันได้นะน้องๆ โอ้โหนานมากมากมากเลยนะครับ เพราะว่ามันใช้ monster หลายๆตัวนะ กว่าที่มันจะเกิดขึ้นมาได้นะครับโอ้ภูมิใจมากเลยเจ้าตัวนี้ monster ระดับสูงทั้งนั้นเลยนะครับ ที่เอามาใช้ ในการที่จะ breed ตัวมันขึ้นมานะ อ่า และแล้วเราก็ทำสำเร็จนะครับ quest เจ้า Dwumrohl แห่งเมือง Wublin นะครับ เจ้านกฮูกมือกลองนะครับผม อ่า คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ความพยายามของเราสำเร็จแล้วน้องๆ เอาเลยครับ เดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปนะครับ เราจะทำเจ้าผีแลบลิ้นนี่นะ <laughs> ผีแลบลิ้นเหมือนผีเปรตเลยวะแลบลิ้นทะยาวเชียวโอเคครับ คลิปนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ ฝากติดตามช่อง pjibgamer และฝากเป็นกดไลค์กดเป็นกำลังใจกด Subscribe ให้พี่จิ๊บด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ในการปลดล็อก monster ถัดๆไปนะครับ ฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์กด เออ นั่นแหละครับ หลายๆกดนะครับผม โอเค วันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันกับเจ้าตัวใหม่เลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวพี่จิ๊บจะ breed แล้วเดี๋ยวให้ดูก่อนก็ได้ว่ามันไปประมาณไหนเลยนะครับ เหลืออีกสองวันนะ โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายด้วยมึง Wublin Island